สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Love Novel Channel by นุช วันนี้นุชจะพาทุกคนเพลิดเพลินไปกับนิยายรักโรแมนติกโรมานต์เรื่อง เพลย์บอยร้ายร่ายรัก อี พี สาม ไปพบกับความสนุกกันได้เลยค่ะ
หลังจากวันนั้น อัธวีก็เริ่มต้นควงผู้หญิงไม่ซ้ำหน้า คู่เดทของเขาแต่ละคนล้วนแล้วแต่มีความสวยที่โดดเด่น มีทั้งนางแบบ นางงาม ไม่เว้นแม้แต่นางเอกที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ เขาเที่ยวหัวลาน้ำโดยไม่เกรงใจศิศิลา เพื่อให้อีกฝ่ายเกิดความเอือมระอาในตัวเขา จนเป็นเหตุให้เธอไปขอยกเลิกการแต่งงานในครั้งนี้ แต่เธอกลับไม่สะทกสะท้าน และยังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิมตามปกติ และนั่นยิ่งทำให้อัธวีทำตัวเสเพลหนักขึ้นไปอีก เขาออกเที่ยวแทบทุกคืน และเปลี่ยนคู่ควงบ่อยราวกับเปลี่ยนเสื้อผ้า คืนนี้ก็เช่นกัน ขณะที่เขากำลังนั่งดื่ม สายตาก็หันไปเห็นใครบางคนที่หน้าตาคล้ายกับศิศิลา ตอนแรกก็คิดว่าแค่คนหน้าเหมือน แต่มองให้ชัดอีกครั้ง ถึงรู้ว่าเป็นว่าที่เจ้าสาวของเขาจริงๆ ค่ำนี้เธอแต่งตัวเปรี้ยว ดูเซ็กซี่เย้ายวนตา และควงมาพร้อมกับผู้ชายหนุ่มหน้าตาดี ทั้งคู่ดูสนิทสนมกันมาก ที่จริงเขาไม่ควรสนใจหรือใส่ใจในตัวเธอ แต่ความสวยของเธอมันโดดเด่นสะดุดตา คงต้องยอมรับว่าศิศิลาเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม และมีบุคลิกที่โฉบเฉี่ยวสะกดทุกสายตา มองใครอยู่เหรอคะ คู่ควงคนใหม่เอ่ยถาม อย่าสนใจเลย แค่คนรู้จักนะ มาดื่มกันดีกว่าค่ะ อัธวีดื่มเหล้าเคล้านาลีที่เข้ามาคอเคลียร์ไม่ห่าง สายตาก็จ้องมองไปที่คู่ปรับเก่า นั่นใช่ว่าที่เจ้าบ่าวของซินหรือเปล่า ศิศิลาแค่ปลายตาไปมอง ก่อนจะหันมาตอบคิมหัน ใช่แล้วคิม แต่เราอย่าไปสนใจเขาเลยนะ หญิงสาวทำตามที่ปากพูด เธอไม่ได้ให้ความสนใจในตัวอัธวีอีกเลย เขาจะดื่มหรือคอเคลียร์กับผู้หญิงคนไหน หรือกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับใครก็เป็นเรื่องของเขา ผิดกับอัธวีที่คอยแต่เฝ้ามองเธอไม่วางตา มีผู้ชายหลากหลายคนเดินเข้ามาพูดคุยกับศิศิลาอย่างสนิทสนม มีการกระซิบกระซาบข้างหู แถมยังหัวเราะกันอย่างมีความสุข มีความสุขมากเลยนะ หมายถึงใคร สิงหนาฏเอ่ยถาม อัธวีรีบพูดตัดบทว่าไม่มีอะไร ก่อนจะหันไปจ้องจับผิดว่าที่เจ้าสาวในอนาคตของตัวเอง เขาสังเกตเห็นเธอยื่นโทรศัพท์มือถือของเธอให้ผู้ชายทุกคนที่เดินเข้ามาคุยด้วย ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคุณจะขอเบอร์ติดต่อหรือไม่ก็แลกไลน์ไอดี เธอทำเช่นนั้นกับผู้ชายคนแล้วคนเล่า จนอัธวีเผลอแสดงความรู้สึกไม่พอใจออกมา เป็นอะไรไป ทำไมนายถึงดูหงุดหงิดแบบนี้ อัธวีชี้ให้เพื่อนรัก ดูพฤติกรรมว่าที่เจ้าสาวของเขา ที่ดูเหมือนว่าจะเลียนแบบพฤติกรรมของตนเอง เพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจ ในช่วงจังหวะที่อยู่กับเพื่อนตามลำพัง พอคู่เดทขอตัวไปทักทายเพื่อนที่บังเอิญเจอกัน อัธวีตัดสินใจถ่ายรูปและถ่ายคลิป ตอนที่เธอพูดคุยกับผู้ชายอย่างสนิทสนม โดยเฉพาะผู้ชายที่เธอควงมาด้วย นายถ่ายคลิปเก็บไว้ทำไม ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน เพื่อจะได้ให้คุณย่าดูพฤติกรรมหนูซินคนดีของคุณย่า ว่าเวลาที่อยู่ลับหลังผู้ใหญ่นั้นทำตัวเหลวแหลกขนาดไหน ยังแค้นไม่หายอีกเหรอ ที่เธอไม่ยอมทำตามความต้องการของนาย ฉันก็เคยบอกนายแล้วว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิด ฉันจะเอาคลิปที่ถ่ายวันนี้กลับไปให้คุณย่าดู คุณย่าจะได้เปลี่ยนใจ ไม่บังคับให้ฉันต้องแต่งงานกับเธอ ว่าที่เจ้าสาวของนาย ทั้งสวยและเซ็กซี่ขนาดนี้ ถ้าเป็นฉันจะไม่ปฏิเสธความต้องการของผู้ใหญ่เลย ฉันไม่ชอบให้ใครมาบังคับ พนันกันได้เลยว่านายหนีไม่พ้นหรอก สุดท้ายแล้วนายก็ต้องแต่งงานกับเธอ ตามความต้องการของคุณย่า ก็ไม่แน่นักหรอก นั่งดื่มกันมาอีกสักพัก อัธวีก็เอ่ยปาก เดี๋ยวผมมา คุณจะไปไหนคะ เขาไม่ตอบ แต่เลือกที่จะหันไปจูบแก้มเธอ ก่อนจะลุกจากโต๊ะไป อัธวีมายืนรอคู่ปรับเก่าอยู่แถวทางไปห้องน้ำ เมื่อเห็นอีกฝ่ายเดินออกมา ก็ใช้คำพูดโจมตีเธอทันที คืนนี้คุณกะจะล่อผู้ชายทุกคนที่ผ่านเข้ามาในสายตาเลยหรือไง ศิศิลาหันไปมอง ไม่แปลกใจเลยที่เห็นว่าเป็นเขา หมายความว่ายังไง อย่าทำเป็นคนอ่อนใสไร้เดียงสาหน่อยเลย มันขัดกับพฤติกรรมที่คุณทำอยู่ ฉันทำอะไร ก็ให้ท่าไง อ่อยผู้ชายเก่งเหมือนกันนี่ ทำแบบนี้บ่อยละสิ ถึงได้ดูชำนาญ โดยเฉพาะกับพวกเด็กหนุ่มๆ อย่าเอาตัวเองมาเป็นบรรทัดฐาน ในการวัดว่าคนอื่นจะต้องมีพฤติกรรมเหมือนคุณ อัธวีคว้าร่างบางเข้ามาในอ้อมแขนและกอดเธอไว้แน่น ยิ่งเธอพยายามดิ้นรนขัดขืนมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งรัดร่างของเธอแน่นขึ้นเท่านั้น ไม่ต่างอะไรกับงูเหลือม เวลาที่รัดเหยื่ออันโอชะ ผมเป็นผู้ชาย ทำอะไรก็ไม่เสียหาย แต่คุณเป็นผู้หญิง ไม่คิดบ้างเหรอว่า สิ่งที่คุณทำมันลดคุณค่าในตัวคุณ คุณย่าจะรู้ไหมว่าหนูซินคนดีของคุณย่ายามเมื่ออยู่ลับหลังผู้ใหญ่ มีพฤติกรรมชอบอ่อยเด็กหนุ่มๆไม่เลือกหน้าแบบนี้ ปล่อยนะ ฉันไม่เคยทำอย่างที่คุณพูด และไออาการกระซิบกระซาบข้างหู หัวเราะต่อกระซิบ จับมือถือแขนกันอย่างสนิทสนมที่คุณทำอยู่ แล้วก็ไอชุดที่คุณใส่นี่อีก ถ้าไม่ให้เรียกว่าอ่อย แล้วจะให้เรียกว่าอะไร ศิศิลาพยายามดิ้นรนจนสามารถหลุดออกมาจากอ้อมแขนแข็งแรงนั้นได้เป็นผลสำเร็จ เธอจ้องมองเขาด้วยแววตาวาวโลดก่อนจะโต้ตอบกลับไปอย่างเผ็ดร้อน ใบหน้าของเธอปรากฏรอยยิ้มเยาะหยัน คนอย่างคุณคงคิดได้แต่เรื่องต่ำๆแบบนี้และคอยแต่จะจ้องจับผิดคนอื่นโดยไม่เคยมองย้อนกลับไปดูตัวเอง อัธวีตาลุกวาวด้วยความโกรธเมื่อได้ยินคำพูดและได้เห็นรอยยิ้มเยาะจากใบหน้าสวยคมของเธอ ทำให้เขาบันดาลโทสะตรงเข้าไปกระชากตัวเธอเข้ามาในอ้อมกอดโดยที่เธอไม่ทันได้ระวังตัวอีกครั้ง และยังไม่ทันที่จะได้ส่งเสียงร้องริมฝีปากของเขาก็แนบลงไปบดขยี้ริมฝีปากบางอย่างหนักหน่วง เหมือนจงใจที่จะลงโทษเธอที่บังอาจมาวิจารณ์เขาด้วยสีหน้าเยาะหยันเช่นนี้ ศิศิลาพยายามดิ้นรนเพื่อที่จะเป็นอิสระจากเขาแต่ก็ไม่สำเร็จ ตอนแรกอัธวีคิดแค่จะจูบสั่งสอนเธอเท่านั้นแต่เมื่อได้สัมผัสกับริมฝีปากที่อ่อนนุ่มและเย้ายวนกลับทำให้เขากระหายอยากจูบเธอมากขึ้นกว่าเดิมจากการลงทัณฑ์กลายเป็นความหฤหรรษ์จนเขาไม่อยากที่จะหยุดมัน นอกจากไม่หยุดการกระทำนั้นแล้วเขายังบังคับให้เธอเผยอริมฝีปากเพื่อเปิดทางให้เขาแทรกลิ้นอุ่นเข้าไปลิ้มรสความหวานจากร่างบางตรงหน้า เขาทำให้เธอเข่าอ่อนแทบทรุดลงกับพื้นเพราะความเร่าร้อนจากจุมพิตลงทัณฑ์ที่เขามอบให้ศิศิลาหายใจหอบถี่ทั้งโกรธทั้งอายเธอผลักอกเขาเต็มแรงก่อนที่จะวิ่งออกไปจากที่นั่น อัธวีเซไปเล็กน้อยจากแรงผลักนั้นเขาลูบไล้ริมฝีปากของตัวเองก่อนจะยิ้มออกมาด้วยความพึงพอใจจากนั้นก็เดินกลับไปที่โต๊ะพร้อมกับนั่งดื่มแอลกอฮอล์ดีกรีแรงอย่างคนอารมณ์ดีไม่หลงเหลืออารมณ์ขุ่นมัวที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้อาจหายไปไหนมาคะปล่อยให้แองจี้นั่งเหงาอยู่ตั้งนานคู่ควงคนใหม่เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงตัดพ้อ เธอนั่งเบียดกระแสะเขาซะจนเกือบจะเกยขึ้นไปนั่งบนตักโดยไม่แคร์สายตาใครทั้งที่เพื่อนรักของเขาก็นั่งดื่มอยู่ตรงนั้นด้วยแต่สิงหนาถไม่ได้คิดอะไร เพราะเคยเห็นภาพแบบนี้ของเพื่อนจนชินตา พอดีผมเจอคนรู้จักก็เลยแวะไปทักทายใครเหรอคะอย่าสนใจเลยเพราะถึงผมบอกไปคุณก็ไม่รู้จักอยู่ดีเรามาดื่มกันดีกว่า อัธวีนั่งดื่มเหล้าเขานาลีต่อกันอีกพักใหญ่ สิงหนาถก็หันไปบอกกับเพื่อนรักเรากลับกันเถอะพรุ่งนี้ฉันมีคิวถ่ายละครตอนเช้าก็ดีเหมือนกัน จากนั้นเขาก็หันไปชักชวนหญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างกายเรากลับไปหาความสุขร่วมกันต่อที่คอนโดของผมดีกว่านะที่รัก ตกลงค่ะ อัธวีจงใจโอบกอดคู่เดทเดินผ่านศิศิลา ซึ่งเป็นช่วงจังหวะที่เธอหันกลับมามองทั้งคู่จึงสบตากันเข้าอย่างจัง อัธวียักคิ้วให้เธอก่อนจะเดินจากไป ไม่สบายหรือเปล่าซิน ทำไมคิมถึงถามซินแบบนั้น ก็หน้าของซินแดงก่ำหรือว่าจะเป็นไข้ คิมหันเอ่ยพร้อมกับวางมือบนหน้าผากของเพื่อนเพื่อวัดไข้ ซินไม่ได้เป็นอะไรปกติดีทุกอย่างแน่ใจนะ แน่ใจสิ เขาทำอะไรซินหรือเปล่า คิมหมายถึงใคร ก็ว่าที่เจ้าบ่าวของซินไง ไม่มีอะไรหรอก อย่าใส่ใจเลยนะคิม เรารีบทำงานต่อให้เสร็จเร็วๆกันดีกว่า จะได้กลับกันสักที ซินอยากกลับบ้านเต็มทีละ แม้เพื่อนจะบอกว่าไม่มีอะไร แต่คิมหันมั่นใจว่าจะต้องมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น ระหว่างศิศิลาและว่าที่เจ้าบ่าวของเธอแน่นอน เพราะปฏิกิริยาของหญิงสาวเปลี่ยนไป เพียงแต่เธอไม่อยากเล่าให้เขาฟัง ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้เซาซีถาม เช้าวันต่อมา อรุณสวัสดิ์ครับพ่อ อนวัตยิ้มรับคำทักทายของบุตรชาย เช้านี้มีอะไรกินบ้างครับแม่ เขาสวมกอดมารดาไว้ในอ้อมแขนจากทางด้านหลัง ข้าวต้มทะเล อาจจะเอาด้วยไหมลูก หรือจะเอาอาหารเช้าแบบฝรั่ง แม่จะได้สั่งให้เขาทำให้ ข้าวต้มก็ได้ครับ คุณย่าล่ะครับ เดี๋ยวก็คงจะลงมา พูดไม่ทันขาดคำ อัมพกาก็เดินเข้ามาในห้องอาหาร ว่าไงพ่อตัวดี ทำไมวันนี้ถึงได้ลงมากินมื้อเช้าพร้อมกันได้ เพราะผมรู้ว่าคุณย่าคิดถึงผมไงครับ มาก็ดีละ ย่ามีเรื่องจะคุยด้วย เรื่องอะไรครับ ย่าจะปลูกเรือนหอให้อัดกับหนูซิน ก็เลยอยากให้อัดเป็นคนเลือกแบบบ้าน ทำไมต้องเสียเงินเสียทองสร้างบ้านหลังใหม่ด้วยล่ะครับคุณย่า ใช้ห้องของผมเป็นเรือนหอก็ได้นี่ครับ ย่าเคยตั้งใจไว้แล้วว่า อัดแต่งงานมีครอบครัวเมื่อไหร่ ย่าจะปลูกเรือนหอให้ แต่ผมว่าไม่มีคำว่าแต่ อัมพกาตอบหลานชายด้วยเสียงทรงอำนาจ น้ำเสียงแบบนี้ใครเลยจะกล้าขัด แล้วไหนล่ะครับ แบบบ้านที่จะให้ผมเลือก เด็กรับใช้นำแฟ้มงานที่ประมุขของบ้านได้จัดเตรียมไว้มามอบให้ชายหนุ่ม เขารับมาเปิดดู ชอบแบบไหนก็บอกมา พ่อจะได้ดำเนินการให้ นี่เป็นแบบบ้านใหม่ของเราเหรอครับ สวยดีนะครับ ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ผมเลือกอันนี้ครับ อัธวีตอบ พร้อมกับยื่นแบบบ้านที่เขาต้องการให้คุณย่าดู วัดช่วยไปจัดการเรื่องนี้แทนแม่ทีนะ ติดขัดอะไรตรงไหนก็ค่อยมาคุยกัน ครับคุณแม่ เรื่องของเราไปถึงไหนแล้วตาอัด หมายถึงเรื่องอะไรเหรอครับคุณย่า ก็เรื่องของอัดกับหนูซินนะสิ ย่าหาฤกษ์แต่งงานให้เลยดีไหม ใจเย็นๆก่อนสิครับคุณย่า ผมกับหนูซินของคุณย่ากำลังสานสัมพันธ์กันอยู่ครับ สานสัมพันธ์หรือตัดสัมพันธ์กันแน่ โดนผู้เป็นย่าพูดดักคอไว้แบบนี้ อัธวีก็รู้สึกร้อนตัวขึ้นมาทันที ทำไมคุณย่าถึงพูดแบบนั้นล่ะครับ ก็ดูความประพฤติตัวของเราเขาสิ วันๆไม่ทำอะไร เอาแต่เที่ยวหัวลาน้ำ กลับบ้านดึกๆดื่นๆแทบทุกคืน เสเพลแบบนี้ ผู้หญิงที่ไหนก็จะชอบ ว่าแต่ผม หนูซินของคุณย่าก็ใช่ย่อยอยู่นะครับ พฤติกรรมของเธอยามอยู่ลับหลังผู้ใหญ่ก็ไม่ต่างจากผมนักหรอก หมายความว่ายังไง พูดให้ชัดเจนหน่อยสิ คุณย่าคงจะยังไม่รู้ว่า ซินก็ชอบเที่ยวกลางคืนเหมือนผม แล้วเรารู้ได้ยังไง ผมเคยเจอซินไปเที่ยวสถานเริงรมย์ที่เดียวกับผมอยู่บ่อยครั้ง และในแต่ละครั้งก็มักจะมีผู้ชายไม่ซ้ำหน้ารอบล้อมตัวเธอเสมอ จริงเหรอลูก จริงสิครับแม่ ผมมีหลักฐานด้วยนะ หลักฐานอะไร เอามาให้ย่าดูหน่อยสิ อัธวีเปิดภาพและคลิปที่เขาถ่ายเก็บไว้เมื่อคืนให้ทุกคนดู หนูซินก็แค่ไปเที่ยวผับกับเพื่อนๆบ้างเป็นบางครั้งแล้วมันแปลกตรงไหน ก็แปลกตรงที่ผู้หญิงไม่ควรทำตัวแบบนี้ไงล่ะครับคุณย่าแต่เขากลับถูกอัมพกาพูดตอกหน้ากลับไปว่าตัวเขาเองก็มีพฤติกรรมไม่แตกต่าง มันเหมือนกันที่ไหนล่ะครับ ในเมื่ออาจยังทำได้ก็ไม่ควรไปกล่าวตำหนิคนอื่นผมเป็นผู้ชายเที่ยวหัวลาน้ำแค่ไหนก็ไม่เสียหายแต่ซินเป็นผู้หญิงนะครับไม่มีผู้หญิงดีๆที่ไหนเที่ยวผับแทบทุกคืนแบบนี้หรอกครับ ย่าว่าการที่หนูซินไปเที่ยวผับก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรตราบใดที่เธอยังไม่ได้ทำตัวเสื่อมเสียชื่อเสียงจริงไหม คุณย่าพูดเหมือนเห็นดีเห็นงามกับพฤติกรรมของซิน ที่สนิทสนมกับผู้ชายจนเกินงาม ดูจากคลิปที่ถ่ายมาพ่อก็ไม่เห็นว่าหนูซินจะทำอะไรที่เกินงามเลยนะอัด นั่นสิแม่เห็นด้วยกับวัด อัธวีหันไปสบตามารดาอนิมายิ้มให้บุตรชายก่อนที่จะเอ่ยออกมาตามความคิดของตนเอง แม่ว่าอาจคิดมากเกินไปนะ หนูซินก็แค่ไปเที่ยวผับซึ่งใครๆเขาก็ทำกัน อัธวีรู้สึกผิดหวังอย่างรุนแรงกับความคิดเห็นของทุกคนตอนแรกเขาคิดว่าเมื่อคุณย่าเห็นพฤติกรรมของหนูซินคนดีของคุณย่าแล้วจะโกรธจนยกเลิกการแต่งงานแต่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่คิดทำให้ชายหนุ่มยิ่งมีอคติกับว่าที่เจ้าสาวของตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม เธอมีดีอะไรถึงได้รับคะแนนนิยมจากคุณย่าและพ่อแม่ของเขามากถึงเพียงนี้ ย่าว่าอาจควรพาหนูซินไปดูหนังฟังเพลงหรือไม่ก็ไปเที่ยวด้วยกันบ้างจะได้สนิทสนมกันมากขึ้น ผมกำลังคิดจะไปรับซินและพาไปกินมื้อค่ำสุดโรแมนติกด้วยกันอยู่เลยครับ ว่าแล้วเขาก็โทรเข้ามือถือของศิศิลาเพื่อบอกว่าเขาจะขับรถไปรับเธอไปดินเนอร์ด้วยกันแต่หญิงสาวปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่ามีงานต้องทำ ถึงจะมีงานที่ต้องทำแต่ก็ควรมีเวลาพักบ้างเอาเป็นว่าคุณเตรียมตัวไว้นะเย็นนี้ผมจะไปรับ ผมจะพาคุณย่าไปกินมื้อค่ำกับเราด้วยเพราะเขาเอาย่ามาอ้างทำให้ศิศิลาไม่กล้าปฏิเสธและจำใจต้องทำตามความต้องการของเขา ย่าไม่ได้บอกว่าจะไปด้วยนะ ผมแค่อ้างชื่อคุณย่าเพื่อไม่ให้เธอปฏิเสธนัดของผมต่างหากครับไม่ได้จะขอให้คุณย่าไปจริงๆดูแลหนูซินให้ดีละตาอัดห้ามทำลุ่มล่ามเด็ดขาดเข้าใจไหม ทราบแล้วครับ รับรองว่าผมจะดูแลหนูซินคนดีของคุณย่าเป็นอย่างดีทั้งกอดทั้งจูบวนไปเลยดีไหมครับยิ่งว่ามันยิ่งยุ ผมล้อเล่นครับซินเขาไม่ยอมให้ผมทำแบบนั้นหรอกครับ แม้ว่าผมจะอยากทำก็ตามหลานสะใภ้ที่คุณย่าหามาให้ผม ทั้งสวยและหุ่นแซ่บน่ากินซะขนาดนั้นผมแทบจะอดใจไม่ไหว รวบรัดกินหัวกินหางกินกลางตลอดตัววันละหลายๆรอบไม่ได้เด็ดขาด ประสานเสียงอย่างพร้อมเพรียงกันแบบนี้แล้วใครจะกล้าล่ะครับ ก็เราเนี่ยแหละตาอัด ไม่รู้ว่าไปเอานิสัยเจ้าชู้เพลย์บอยนี้มาจากใคร เฮ้อ ผมกลายเป็นคนแย่ๆในสายตาของคุณแม่ไปซะแล้ว นี่ขนาดยังไม่ได้แต่งงานกับซิน ผมยังตกกระป๋อง แล้วถ้าแต่งงานกันจริงๆ ผมไม่กลายเป็นหมาหัวเน่าเลยเหรอครับ ในเมื่อทุกคนพร้อมใจที่จะอยู่ข้างเดียวกับหนูซินคนดีของคุณย่า ปากดีนักนั่นเรา อัธวีเดินเข้าไปกอดอัมพกา ผมรักคุณย่ามากนะครับ ไม่ต้องมาพูดจาหวานหูกับย่าเลย ย่ารู้ทันหรอกนะ รู้ทันเรื่องอะไรครับ ก็เรื่องที่อัดกำลังหาวิธีที่จะล้มเลิกการแต่งงานกับหนูซินนะสิ คุณย่าไปฟังเรื่องนี้มาจากไหน ใครมาฟ้องคุณย่าครับ ไม่ต้องให้ใครมาฟ้องย่าหรอก ย่ารู้จักนิสัยของอัดดีกว่าใคร ถึงยังไงผมก็ต้องแต่งงานกับซินตามความต้องการของผู้ใหญ่อยู่ดี แต่ขอเวลาให้เราทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้หน่อยนะครับคุณย่า ผมขอตัวก่อนนะครับ จะรีบไปไหน ผมมีนัดกับสาวครับ สาวที่ไหน ก็นัดกับหนูซินคนดีของคุณย่าไงครับ ไปก่อนนะครับ อัดนัดจะไปรับหนูซินตอนเย็นไม่ใช่เหรอคะ คงนัดกับสาวอื่นเพื่อเป็นการฆ่าเวลาน่ะสิกันล่อนนักนะ อัมพกาตอบแบบนี้นี่เอง แปลกนะคะคุณวัด คุณเองก็ไม่เคยมีนิสัยเจ้าชู้ ไม่รู้ว่าลูกของเราไปเอานิสัยนี้มาจากใคร หล่อเลือกได้ก็แบบนี้ละ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ